สวัสดีค่ะ อ้าว ใครมา
โอ้รถกู้ภัยมาจากไหนนี่
รถใครมา
โอ้
เอา
โอ้ใครนี่ช่างเอียวบ่นี่
สวัสดีครับ
โอ้ ทำไมมาช้าเลยมายังไงไปยังไงนี่
เอาเขาไปกันหมดเลยบอก
เอาโหเขาเสร็จกันงานแล้วเนาะ
โอ
ทำไมมาช้าแต่ไปทำอะไรอยู่ไหน้นี่ มันจะเที่ยงเลย
บ้านอยู่ไกลเนาะอยู่สุรินทร์เนาะ
โอ้ยไกลเลยเนาะ
เป็นยังไงบ้างนี่
ก็ ดีอยู่คนอื่นไม่เป็นไรแต่ว่า
ทำไมอ่ะ
แต่กับช่างเอียวเนี่ยไม่มั่นใจเด้อ
ทำไมอะตา
อ้าวก็เห็น เอฟ ซี เขาว่าช่างเอียวไปแอบเก็บมะละกอเขา
เป็นมะละกอวันนั้นนะนะ
งั้นมั้งเห็น เอฟ ซี เขาถามอยู่
เรื่องมะละกอลูกเดียวนั่นนะ
โอ้นั่นแหละเห็นไหมเห็นไหมยกหัวใส่แล้วก็
เออแปลกเนาะ
เออของห่วงเนี่ยเห็นไหมพอช่างเอียวมาเนี่ยเมื่อก่อนเขาไม่หันหน้าไปทางโน้นเลยนะ
ก็นั่นแหละผมเห็นเห็นในคอมเมนต์เหมือนกันว่า
อืม
ไอ้มะละกอเป็นเพราะอะไรเป็นอะไรมายังไงเนี่ยผมยังงงเลย
โอ้นี่พ่อพลายนี่เขาชอบกินมะละกอ
ชอบกินมะละกอ
ก็ตอน ใช่ก็ตอนที่เราไปเอาน่ะ
เออ
เจ้าของเขานี่ก็ตัดไอ้ ต้นมะละกอให้กินเลยนะ
เออ
อ่าตัดต้นมะละกอให้กินเลย ทีนี้พอมาถึงนี่ วันก่อนนั่นน่ะก็คือเขาไม่กินไม่ค่อยกินอาหารก็เลยไปเก็บมะละกอให้กินลูกสองลูกวันนั้นน่ะ
เออ อ
พอวันหลังมาเห็น
ื ม
เอฟ ซี เขาว่าช่างเอียวไปเก็บแอบเก็บมะละกอแล้วก็ เอาอะไรไปให้เขาเอาแตงโมเราอะไร
แตงโม
นั่นแหละมันเขาไม่ได้ชอบอันนั้นเนาะ
โอ้ถ้าผมไม่เร็ววันนั้นเสร็จเลย
โอ
ผ้มรู้แล้วก็คือรอบแรกอ่ะ ผลแรกอ่ะให้ไปแล้วหยิบ
โอ้เขาเอาอยู่ใช่ไหม
เอาแต่ผลที่สองอ่ะเนี่ยสะกิดโดนมือผมอ่ะ
เออ
ผมก็รู้
เฮ้ยมีอะไรแปลกๆแล้วนี่ใช่ไหม
ใช่ คือคนเลี้ยงช้างจะรู้ไงตา
ใช่ใช่
ผมก็เลยถามอ่าพี่เล็กว่าพี่เล็ก โซ่สุดยัง
อืม
ผมก็เลยว่า พี่เล็กก็บอกว่าสุดแล้ว ผมก็เลยให้ลูกที่สาม พอแต่ให้ลูกที่สามแค่นั้นเลยสะกิดโดนมือผมแล้วผมรู้แล้วไงผมก็เลยเออผมมองสายตาด้วย ผมรู้แล้วจะเอาผมแน่นอน
เออ
ก็เอาจริงๆโอ้ย
ฟังเลยใช่ไหม วันนั้นตาไม่ได้อยู่ตาสีข้าวเออสีข้าวอยู่
ตากำลังสีข้าวอยู่ ก็นั่นแหละ
ทีนี้พอดีมีญาติพี่น้องเข้ามาก็เลยจะสีข้าวให้เขาก็เลยไม่ได้ดู
นั่นแหละ แต่ถามว่านิ่งไหมตอนที่ผมให้อ่ะนิ่งมาก
เออนี่แหละมันต้องระวังตรงนี้
อ่าก็ธรรมดาแหละช้างแบบยังยังไม่คุ้นเคยแล้วก็ใหม่ด้วย
ใช่ ใช่
อะไรด้วย ผมก็เลยอยากแบบแนะนำ เอฟ ซี เนาะ
ครับ
แบบอยาก ไปเที่ยวแบบ หมู่บ้านช้างหรือว่าตรงไหนก็ช่างที่มีช้าง ไม่ว่าจะเชียงใหม่พัทยา
ทั่วเลยเนาะ
ทั่วน่ะที่มีช้าง ก็อยากให้ระวัง
ใช่
นั่นแหละถึงจะมีควานอยู่ด้วยก็ช่าง
<laughs> ก็ต้องให้ระมัดระวังหน่อย
ใช่ต้องมาระวังเพราะว่าเรายังไม่เคยคุ้นเคย
ใช่ครับ
บางครั้งก็อาจจะมีส่วนกับเราเลี้ยงช้างด้วย
ใช่
เออ
เพราะว่ามันมีกลิ่นช้างอยู่ในตัวเรา
ใช่มีกลิ่นช้างอยู่ในตัวแต่
คือมันมันเป็นลักษณะอย่างนี้นะ ตามประสบการณ์คือบางบางเชือกนี่
เป็นยังไงตา
ถ้าคนไม่เคยเลี้ยงช้างนี่เขาชอบก็คือให้เขากินอะไรได้แต่บางเชือกถ้ามีกลิ่นช้างกลิ่นตัวที่เราเคยเลี้ยงช้างเนี่ยมีกลิ่นเข้ามานี่
อ่า อื ม
คือเขาไม่ชอบ
ไม่ตาที่ว่าไอ้ เข้าช้างอ่ะ
มันมันก็คือช้างบางเชือกนี่เนาะก็เหมือนที่ คนเฒ่าคนแก่แล้วก็ประสบการณ์ของตัวเองมาบางเชือกนี่
อืม
คือถ้าคนเลี้ยงช้างมานี่เขาไม่เข้าใกล้เลยนะ
อ
อ่ามันก็แปลกนะ
ื
มันจะไม่เหมือนกันเลยแต่บางเชือกนี่ถ้า
ม
เป็นแขกเป็นอะไรมาอยู่กับแขกอยู่กับอะไรนี่อยู่ได้ไม่มีปัญหาเลยคือคืออยู่ได้เลยอ่ะ สมมติว่าคนไม่เคยเลี้ยงช้างไม่มีกลิ่นช้างเข้ามานี่ ไปจับไม่รู้หน่อยนี่ไปจับนู่นจับนี่ไม่เป็นไรแต่บางเชือก
แต่วันนั้น ผมไม่ได้ถืออาวุธไปด้วย
ใช่
อ่าไม่ได้ถือไม้สอย
ตอนมะม่วง
ใช่ปกติผมจะถือไม้สอยมะม่วงแล้วก็ถือให้ไง
ใช่
แล้ววันนั้นไม่ได้ถือ ปกติถือมันก็น่าจะกลัวอยู่นะรอบแรกก็ยังกลัวอยู่นะไม้สอยอ่ะ
แต่ไม่เคยเห็นนะเพิ่งเห็นของช่างเอี่ยวเนี่ยคนแรกตั้งแต่มาอยู่นี่นะ
อ๋อ ตั้งแต่มาอยู่นี่
ใช่มาอยู่นี่ก็หลายวันแล้วนะ อ่าก็คือคนอื่นมานี่ไม่เคยเจอไม่เคยเห็นไม่เคยมีอะไรเลย ตั้งแต่เมื่อก่อนนั้นก็คนมานั้นมาก็แต่ส่วนมากเขาจะไม่ค่อยได้ป้อนไง
อืม
มาเขาก็จะยื่นให้ไกลๆแต่ว่า ตั้งแต่วันที่เห็น อ่า โยนมือใส่ช่างเอี่ยวจากนั้นมาก็คนมาก็ไม่กล้าให้ไปป้อนแต่ว่า คือ อ่าเราสองพ่อลูกนี่ก็คือป้อนอยู่
ใช่
อ่าวันเล็กก็ป้อนตานี่ก็ป้อนอยู่
ป้อนอยู่
ให้อยู่
ใช่อยู่แต่คนอื่นก็คือตั้งแต่จากนั้น
มาก็คือมันเหมือนกับว่าเขาทำให้เห็นแล้ว
ใช่
เราก็ต้องระวังไว้
เราเราก็จะได้รู้ไงว่าเออนั่นแหละเพราะว่า
ใช่ครับ
เขาเพิ่งมาอยู่ได้สองอาทิตย์
ใช่
อืมเพิ่งมาอยู่ได้สองอาทิตย์
แล้วอีกอย่างนี่ความนิ่งของเขานี่เขานิ่งเกินเหมือนกับวันนี้เนาะ
นิ่งนิ่งมากเลย
เราพา
นี่ครับมาดูฝั่งนี้ครับเนี่ย
เราพาพ่อพ่อเสกเข้าไปพ่อพายลุงเสกเข้าไปเขาก็ เฉยๆอ่ะเขาคือเหมือนกับไม่มีอะไรอ่ะ
เนี่ย คือยืนคู่กันแล้วใช่ไหมตา
ใช่ยืนคู่กันแล้วยืน ติดกันเลย
อ
เขาก็ไม่มีอะไรไม่มีที่ว่าจะมีนั่นนั่นนี่
ื ม
ตุลูเอ้ยตุลู เบนลูกเบนเลยเบนหลังมา เบนหลังเบนหลังเลยเบนหลังมา เบนหลังเบนเลยเบนเลยเบนเบนหลังมา ก็คล้ายๆเริ่ม
อืม
อ๋อ
จะ เริ่มจะ รู้ภาษาเราแล้ว ก็คือ อืมบอกหลัง
จะจำเสียงได้
อ่าเหมือนเหมือนกับว่าบอกหลังบอกอะไรก็เริ่มเริ่มแล้ว เริ่มจะจะดีขึ้น แต่นี่ถ้าสมมติว่าเนี่ยเชือกที่ติดอยู่นี่
นะ
เพราะว่ามันยาวเนาะควานเล็กก็ไม่ได้เอาออกเมื่อเช้านี้นะครับ
ขาที่ห้าออกแล้ว
แต่ อ่า แต่แต่เราก็ยังพูดง่ายๆว่าเรายัง ยังไม่ไม่ให้ใจเขาเต็มร้อยไงเออยังไม่มั่นใจว่าเต็มร้อย ถ้าอย่างเหมือนเชือกที่เราเลี้ยงประจำประจำอย่างนี้เราก็มั่นใจอะเนาะ แต่
ลองไปต้นมะละกออีกว่าลองไปจับดูว่าถ้ามันหันหน้าไปนู่น
ไม่ไม่ได้หรอกครับ ถ้าไปเดี๋ยวก็หันตามเลย ถ้าไปนี่หันตามเลยแต่นอกจากพวกเราที่อยู่กันนี่จะไม่เป็นไร
อ๋อ
เออถ้าคนอื่นมานี่ไปนู่นเดียวก็หันตามเลย
หันเลยไหม
หัน
แต่ถ้าตาเดินไปหันไหม
ไม่อันนี้ก็ไม่แน่เหมือนกันแต่
ไหนตาลองเดินไปดูดิลองลองดูดิว่า มันจะไปจริงไหม ผมว่าไปมา
เขาจะไปก่อนแล้วดิรู้ว่าเราจะไป
โอ้
<laughs>
แสดงว่าห่วงมะละกอใช่ไหมนี่
ห่วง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 มากนะครับ
ฮะ
นี่เหตุผลที่เขา เกี่ยวกับมะละกอ
อืม
แต่บางทีเนาะเราดูจาก ลักษณะของช้างบางทีที่เราเห็นเขากับพือหูสบายสบายอย่างเงี้ยก็คือดีแต่บางทีถ้าเขามีอาการเหมือนกับหูเขาป๊อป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 อย่างนี้เนี่ยอันนี้ก็คือไม่ดีเหมือนกันนะ
อื
ครับ
ม
ตามที่แต่มันก็ไม่เหมือนกันทุกเชือกนะ ช่างเหี่ยวไปแล้วช่างเหี่ยว แน่ไหมช่างเหี่ยวแน่ไหมเห็นไหมไปแล้ว
<chuckles>
เห็นไหมเดินไป
เออ
หัน
ด้วยแล้วน่ะ
นี่หัน หันเลย
เนี่ยแค่เดินจะไปหามะละกอเฉยๆเนี่ย
ไม่ได้เห็นไหมช่างเหี่ยวนี่เห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเป็นเดี๋ยวมันจะเป็นคู่อาฆาตกัน
หันตามเลยอ่ะ หันตามเลย
เห็นไหม
นี่
เพราะว่าไม่เขาชอบจริงๆนะมะละกอเนี่ย
อืม
อยู่ที่อยู่ตอนไปเอานี่ก็คือเขา แต่นั้นเขาไม่ได้กินลูกนะเขาจะคล้ายๆว่าให้กินต้นเลย นี่พอเรามาทางนี้เขาก็จะหันมาหาเราทางนี้เหมือนกัน พอเราไปทางนู้นเขาก็จะเหมือนกับว่าหวง นี่แหละเหตุผลที่ว่าควานเอี่ยว ทำไมถึงมาแล้วตูลูถึง
ฮะ
ได้ฟาดงวงฟาดงาก็จะประมาณนี้แหละ
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เล่นไม่เล่นไม่ดื้อไม่ไม่ เอาออกเลย
ก็จะประมาณนี้เลยช่างเอี่ยว
หันตูดไปเร็วเบนไปเร็วเบน เสียงเขาจะจำเสียงเขาจะฟัง เนี่ย
ใช่
จะฟังเสียงว่าเสียงใครพูด ถ้าตาพูดนี่จะทำตามเลยเพราะว่า
คือเขา เขาจะเขาเริ่มเหมือนว่าเขาเริ่มจะเข้าใจเราแล้ว
ว่าเริ่ม
เริ่มจะรู้จักเราแล้วอะไรประมาณนี้ เมื่อเช้าเขาไม่เอาออกไม่ก็ปล่อยไว้ยาวเกิน
อะไรมะพร้าวอะไรเนี่ยโอ้มะพร้าวพี่
มะพร้าวที่เขาเส้นหรือเปล่า
กินไหม ให้กินได้ไหมตา
อ่ะ กินได้เคี้ยวแตกเลยโป๊ะเลย
กินไหม ครบ
ฟังเสียงแล้วกัน
กินไหมนี่เอาลุ้น
โง่เหยียบ
เฮ้ย ทำไมต้องเหยียบก่อนนะ
ฉลาด
ถ้าหนุ่มเสกไม่เหยียบนะเอาใส่ปากกัดแตกเลย นี่แสดงว่าเขายังไม่ค่อยชินเกี่ยวกับเรื่องมะพร้าวสักเท่าไหร่
ไม่เคยกินหรือเปล่า
นี่แหละ ก็น่าจะใช่อยู่ในป่าน่าจะไม่มีเนาะมะพร้าวเนาะ
ใช่
แต่ก็รู้ว่าเป็นของกินแต่ก็
กินอยู่ เช็ดด้วย
นี่แหละครับมันคือมัน ของที่เขาหวงเขาก็หวงจริงๆเนาะ
มาแล้วครับเดี๋ยวคลิปนี้เราก็ได้รู้แล้วนะครับว่า
อ่า
สาเหตุที่ พ่อพายตูลูทำไมถึงต้อง กวักมือใส่ช่างเอี่ยวนะครับก็เรื่องเรื่องของเรื่องก็คือเก็บมะละกอนั่นแหละครับ
อ่า มาแล้วไม่แบ่งให้ด้วย
ใช่มาแล้วไม่แบ่งให้ด้วย
เอาดันเอามายัดไส้เปลี่ยนให้
ใช่ใส่แตงโม
<laughs> เอามะละกอมาแต่ให้แตงโม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหอะเนี่ยบอกว่า
เดี๋ยวเหอะ ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับแล้วก็ทาง เอฟ ซี ของ พ่อเหมานะครับหรือว่าเพจของพ่อเหมาชื่อว่าเพจเอ่อ
<laughs> พาตูลู
พาตูลูแล้วก็แอน หนุ่มเสก
ช้างแห่งาน
ช้างแห่งานนะครับ
ครับผม
ใครที่เป็น เอฟ ซี ช่างเอี่ยวนะครับก็ฝากกดติดตามเพจของพ่อเหมาให้ด้วยนะครับก็ตอนนี้ก็กำลังเริ่ม
ครับผมกำลังเริ่มก็ช่างเอียวนี่แหละเป็น
กำลังเริ่มทำผมนี่แหละเป็นคนสร้างให้นะครับก็ฝาก
อ่า ครับผม
เอฟ ซี ทุกคนเป็นกำลังใจนะครับชาวชาวช้างอีสาวอี
นี่
ในเวทก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายขอบคุณทุกท่านครัับ
ครับผมขอบคุณคร บขอบคุณมากครับ